ดแล้วก็มีนักข่าวนะคะนักข่าวก็มีการที่ให้ถ่ายทุกหลายสถานที่สถานีเหมือนกันนะคะแล้วก็สิ่งที่เราได้ยื่นไปแล้วนั้นเราได้พูดถึงในเรื่องของภัยคุกคามนะคะของระบบหลักประกันของเรานะคะแล้วหนังสือที่เรายื่นนั้นมันเป็นองค์ประกอบก็คือในเรื่องของภาคีภาคประชาชนทั้งหมดทั่วประเทศ13 เขตและก็เครือข่ายอื่นๆที่เราเข้ามาช่วยกันนะคะสิ่งนี้คือเราอยากให้พวกเราช่วยการติดตามอีกนะคะห้ามพลาดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเวทีประชาวิจารณ์อีก มีอยู่ท่านหนึ่งนะคะซึ่งบอกว่าเวทีประชาวิจารณ์นั้นมันไม่สมควรที่จะรีบนะคะเพราะว่าสี่ภาคนั้นบางทีภาคประชาชนยังไม่รู้เรื่องเลยลงออนไลน์ยังไงก็ยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะเราคิดว่าตรงนี้มันไม่ชอบธรรมนะคะเราถึงบอกว่าต้องมีการขยายเวลาอีกนะคะแล้วก็ในส่วนของอาจารย์ชลมได้พูดถึงในเรื่องของระบบหลักประกันที่ถูกคุกคามนี้เราจะต้องทำยังไงนะคะเพื่อให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมมากที่สุดนะคะเดี๋ยว สิ่งที่ทางส่วนของชาติพันธุ์ค่ะ
มารับเลขหนังสือรับเลขหนังสือมารับเลขหนังสือ
ชาติพันธุ์ พอแล้ว
โอเค สั้นๆนิดเดียว
การรับเลข
ครับก็ได้เป็นผู้แทนและก็ได้ไปยื่นหนังสือ และก็ทางพกลก็ได้รับหนังสือของเรานะ เลขที่ของที่ผมยื่นเนี่ย2240นะครับ อันนี้2240นี่ผมจะต้องไปตามว่าไอ้2240เนี่ยรับแล้วทำอะไรไหมถ้ารับแล้วยังไม่ทำผมจะมาอีกครั้งหนึ่งครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอเสียงปรบมือ
พอดีนะคะพี่น้องเอ้ย ไอ้ที่เราไปยื่นเราไปเข้าห้องน้ำ เราได้โอกาสฉี่ไปเลย พูดปุ๊บไฟดับเลย ฮัลโหลฮัลโหล พี่น้องนะคะ เมื่อกี้นะคะเราได้ส่งตัวแทนไปนะคะก็ทั้งหมดนะคะตัวแทนของพวกเราก็ไปยื่น